เสร็จไปอีกตัวครับ โอ้โห Living Legend โอ้โห Living Legend โอ้ Living Legend กัน Living Legend กันกี่รอบแล้วเนี่ย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งหนึ่งหลังจากเมื่อวานนะครับผมเพื่อนมีได้ดูปืน Spear ไปปืน Magnum เวอร์ชัน2ไปแล้ว คราวนี้ครับผมมาดูปืน Magnum เวอร์ชันไททันกันบ้าง โอ้ย แล้วเราเขาก่อนไม่มีอีเทอร์ใช่ไหม ไม่มีปืนใหม่มา คราวนี้มันมาแล้วผม เริ่มจากอัลฟาครับขนาดใหญ่นะปืน glaive ครับผมหรือแปลว่าดาบนะ damage อยู่ที่นัดละ 12,000 ครับผมยิงเหมือนเจ้า Spear เลย ยิงรัวๆตลอดเวลาครับผมในระยะ 500 เมตรแล้วก็ยิงวินาทีละ 2 นัดเหมือนกันเลย ว้าวแล้วก็ปืนขนาด beta หรือปืนขนาดเล็กครับผม lance damage อยู่ที่นัดละ 8,000 เว้ยทำงานเหมือนกันเลย เหมือน Magnum เหมือนเจ้า Spear เลย โอ้โห แล้วติดกับเจ้าอีเทอร์นะ ยิงแบบไม่พักกันเลยครับผม ไม่ต้องกลัว reload ว้าวนะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะผมว่าเจ้าปืนใหม่ที่ติดกับเจ้า อีเทอร์เนี่ย มันจะทำงานเล่นสนุกสักแค่ไหนครับผม ซึ่งดูดิมันใหญ่มากเลยป่ะ ใน test นี้ผมว่ามันไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ใหญ่ขนาดนี้ <laughs> ให้โอเคโอเคเราไปดูดีกว่าผมว่าเจ้าปืนใหม่เนี่ยมันทำงานยังไงเล่นยังไงครับผมไปกันเลย ว้าว ไปครับผมเดี๋ยวไปกระโดดไปเสากลางกัน ดูดิว่าจะแม่นพอไหม วู้ฮู้ มา ว้าวหายไปครึ่งหนึ่งหายไปครึ่งหนึ่ง โอ้ยเฮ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 ้ย มาเด้ก็มาเด้ อุ้ยเปลี่ยนเป้าอีกนั่นไงโถโถ ว้าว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 เฮ้ยปืนหายไปอันแล้วไปเรียบร้อยเลย เฟรปีครับผม เฮ้ย มา อู้อู้โอโรจิตัวนี้ยังอยู่ยังอยู่ อือหือ ว้าว มาตัวไกลๆก็ได้ตัวไกลๆก็ได้ มาครับผมโอโรจิตัวนี้ยังอยู่อีก เรียบร้อยไป เปลี่ยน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  โอเคเสาเปลี่ยนแล้วครับ ว้าวว้าวว้าวเรียบร้อย มา เสร็จไปหนึ่งครับ ไปหูเพียบเลยเพียบเลย ว้าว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 เยอะไปนะเยอะไปนะ เรียบร้อยครับพ่นก่อน เฮ้ยหายตัวหายตัว เรียบร้อย triple kill กันไปอีกว้าว โอเคแอร์นี่เพลินเลยนะเพลินเลยนะ เสร็จไปครับผม Rampage อือหือ เฮ้ย Scorpion Scorpion เรียบร้อย godlike กันไปครับ โว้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  หลบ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 โอ้โหหนักเลย อีเทอร์ครับผม มาจะได้ระยะทีเดียว ว้าว <laughs> ยังไม่ทำอะไรนะปุ๊ปะปุ๊ปะร่วงนะ ตัวอันนี้ Angler เรียบร้อย เฮ้ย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 บินแล้วครับเอาติด โถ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  มาเอาเปลี่ยนเป้าอีกโถ เสร็จไปครับผม double kill ไป พี่เรเว่นว่ะ โว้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 ช็อตช็อตไว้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  อุ้ยหมึกครับหมึกหมึกไอ้นี่นี่หุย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  เรียบร้อยกันไป โอ้ดูดิ คือแบบ มา ว้าวว้าวว้าวเสร็จไปครับผมฮับสดานฮับสดาน วู้วู้วู้ Titan Slayer ครับผม ว้าว มันหนีมันหนี ว้าวว้าวว้าวดูดูดูมันเจาะต้านทานไง ถ้าไม่มีตัว skill นักบินนะ ไก่ลอยก็นิ่มๆเท่าไหร่นะ โอ้โหว้าวว้าวไอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เฮ้ยอินทรา เสร็จไปอีกตัวครับ อุ้ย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  ดูดิดูดิดูสกายลอสมันไม่เหมือนใน test จริงเซิร์ฟจริงเว้ย โอ้โหโห มา กระสุนเราไม่หมดนะครับ Titan Slayer กันไป โอ้โห Living Legend ครับ โอ้โห Titan Slayer กันอีกตัวหนึ่ง มาจ้ามาจ้า โอ้ Living Legend กันอีกรอบครับผม อู Living Legend กันอีก8ว้าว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  มามามา โอ้โหโอ้โหเยอะเยอะเยอะแล้วเยอะแล้วหิวไม่ทันแล้วหิวไม่ทันแล้วหิวไม่ทันแล้ว มามา เรียบร้อย Titan Slayer ครับ ว้าวหุยหุยหุยตัวนี้ตัวอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Living Legend กันกี่รอบแล้วเนี่ยกี่รอบแล้วเนี่ยฮะ หุยหุยไปไกลเชีย หิวเลือดก่อนครับผม หมด เกิดไหมครับหิวก่อนครับ เอาโล่ก่อน ว้าว เรียบร้อยไป ว้าว เฮ้ยมันปืนแรงนะ <laughs> แล้วแบบเฮ้ยยิงต่อเนื่องมันไม่ต้องแบบ ว้าว damage 7 ล้านครับผม20 kill ว่ะเฮ้ยโอ้เฮ้ย มา วู้ฮู้ หิวก่อนครับ โอ้โห ยิงเข้าไปยิงเข้าไป เพิ่มความเร็วเล็กน้อย Angler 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 เฮ้ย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 หิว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  หิวทีนึง บินแล้วครับ ว้าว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  อุ้ยเฮ้ยล่วงได้ไงอะบินอยู่นะ อีเทอร์ครับ ว้าว นู่นนู่นตัวนู้นตัวนู้นตัวนู้น เสร็จไปครับผม เฮ้ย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  มันจับเป้าตัวไหนเนี่ยล็อกตัวไหนเป็นมั่วหมดเลยเนี่ย เสร็จไปอีกตัวครับ อีเทอร์เหมือนกันอีเทอร์เหมือนกัน นู้นอะไรอะไรอะไรเนี่ย เรียบร้อยร่วงร่วง ว้าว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 เปลี่ยนเป้าไม่ต้อง rampage กันไปอีกู Titan Slayer ครับ เนี่ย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 แมงมุมแมงมุมแมงมุม ว้าวว้าวว้าว โอ้โห Beyond Godlike ไอโน่นไอโน่นไอนี่นะไอนี่นะเฮ้ย600 เมตรว่ะ600 เมตรว่ะ ไม่ถึงว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโยนมันโยนมาแล้ว โว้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  hover เหรอ hover เหรอ ดีวิ่ง regen กันไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยบินก่อนครับ ไอ้นี่ป่วนนักป่วนนัก เฮ้ย ดีวิ่ง regen กันไปครับ อ้าวหายตัวเฮ้ย มันหายตัวมันหายตัว แล้วคือมันบังมิดเลยมองไม่เห็นอะ ว้าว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 เฮ้ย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 บรายบรายบรายฮิวฮิวฮิว เนี่ยทำไมมันมองไม่เห็นน่ะ โอ้โหฮิวอีกรอบนึง ได้ล่วงเลย ว้าว กลับมาลงจอดแล้วครับผม <laughs> เอ้ย20 kill 7 ล้านไปนอนๆกันเลย <laughs> เฮ้ยปืนมันแรงไปหรือเปล่า คือแบบเป็นปืน500เว้ยยิงต่อเนื่องไม่มีหยุด ยิ่งเหมือนแบบพวก spear ใช่ไหมเหมือนไอ้คราวก่อนผม test ไปแต่ว่ามันเป็นปืนไททันน่ะยิงเจาะความต้านทานได้ครับบอกไอ้ปืนขนาดใหญ่เนี่ย 100% เลยดูอย่าสกายล้อดิ เข้าแบบปื้ดปื้ดปื้ดขนาดต้านทาน 80% นะซึ่งไม่มีประโยชน์สำหรับปืนไททันครับผมยกเว้นจะมีไอ้นักบิน ว้าว เฮ้ย เมื่อเทียบกับปืนเครสแล้วครับผมมันคนละเรื่องกันเลยว่ะ ปืนเครสมันโดนดึง tier ลงไปด้วยแหละแต่ปืนนี้ผมว่ามันอาจจะต้องลด damage ลงไปหน่อยป่ะมันโหดเกินไปนะ มันแบบไม่ใช่นะโหดร้ายมากๆอ่ะ นั่นแหละครับผมใน test แรกนี้ไม่แน่ใจว่าปกติมันจะอ่อนแอเว้ยแต่ทำไมใน test แรกอันนี้มันโหดร้ายเหลือเกิน <laughs> โอเคแต่ว่าไอ้ทรงมันก็ยังดูใหญ่ไปเนาะบวมใช่ ไปยังไงก็เพื่อนๆมาคุยได้นะผมว่าปืนใหม่ ของไททันเนี่ยทั้ง Glaive ทั้ง Lance เนี่ยมันโหดเกินไปหรือเปล่าเพื่อนๆอยากให้ลด damage ลงมาไหมนะคุยกันครับผมโอเคเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอล